ำลังทำเสียงดังเสมอนะครับ อันนี้ก็พูดถึง present continuous ก็คือพูดถึงการกระทำที่มัน ทำเกิดขึ้นซ้ำๆนะครับทำซ้ำๆนี่ครับ Future ครับ present con เนี่ยบางครั้งก็ ใช้ในความหมายที่เป็นอนาคตกับ future เช่น she is flying to Mexico next week นะครับ บางทีเราเรา เรา เห็น next week กับ next week แปลว่าสัปดาห์หน้าเนี่ย มันเป็นอนาคต แต่เราใช้โครงสร้าง present continuous นี่ครับเป็น เป็น ได้ก็คือสร้างเป็น present continuous ได้เพื่อบอกถึงอนาคตนะครับ ก็โครงสร้างนี้ครับหล่อนกำลังจะบินไป เม็กซิโกครับสัปดาห์หน้านะครับนะครับนั้น present present continuous เนี่ย ก็ มีความหมายเป็นอนาคตได้ครับ ทีนี้เรามาดูความผิดพลาดนะครับ เวลาเราแต่งภาษาอังกฤษเนี่ย mistake แปลว่าความผิดพลาด mistake นะครับ permanent permanent ความผิดพลาดก็คือปกติแล้วเนี่ย present continuous เนี่ย มันพูดถึงเรื่องที่กำลังเกิดขึ้นกับระยะสั้นๆ เกิดขึ้นตอนนี้เท่านั้น ทีนี้ประโยคนี้ผิดเพราะอะไรครับ I am living in Canada อันนี้มันผิดครับ ที่ถูกมันต้องเป็น I live in Canada ฉันอาศัยอยู่ในแคนาดา ฉันอาศัยอยู่ในแคนาดาเนี่ยมันเป็นเรื่องของ permanent คือเรื่องถาวร เราเกิดที่นี่เราก็อยู่ที่นี่เนี่ย เป็นเรื่องถาวร อันเนี้ย ถ้าเราไปใช้ I am living in Canada อันนี้ผิดแน่นอนครับผิดเลยคำนี้นั้นต้องเปลี่ยนประโยคนี้เป็น I live in Canada นะครับ I am working at A B C Company อันนี้ก็ผิดครับ เพราะ เราทำงานเนี่ยเรามันเป็นเรื่องของ เรื่องถาวร ต้องเปลี่ยนจากประโยคนี้เป็นประโยคนี้ครับ I work at A B C Company ฉันทำงานที่บริษัท เอ บี ซี นะครับ เมื่อวานก็ทำวันนี้ก็ทำพรุ่งนี้ก็ทำครับเป็นจริงตลอดเวลา เป็นเรื่อง permanent permanent ก็คือเรื่องถาวร เมื่อเป็นเรื่องถาวรแล้วเราจะต้องใช้โครงสร้าง present simple ครับ มีประธานมีกริยาช่องหนึ่งเท่านั้นครับ เราจะไม่ใช้ present continuous tense แบบนี้นะครับ ดังนั้น นี่คือความผิดพลาดนะครับ อย่าเอาเรื่องที่เกิดขึ้นเป็นจริงตลอดเวลาเนี้ยมาแต่ง เป็น present con อย่างนี้ผิดครับ อันนี้ก็ผิดครับ ประโยคที่ถูกต้องต้องเป็นตัวนี้ครับ I live in Canada. I work at A B C Company ครับ ทีนี้ อันนี้ประโยคนี้ผิดหมดเลยครับ ผิดหมดเลย นะครับ ผิดหมดเลยนะ stative verb stative verb ก็คือกริยาที่ แสดงถึง สถานะ กริยาที่แสดงถึงสภาวะครับ กริยาที่เป็นสภาวะเนี่ย เช่นความเข้าใจก็เป็นสภาวะ ชอบก็เป็นสภาวะ การเป็นเจ้าของการมีนี่ก็เป็นสภาวะ ความต้องการต้องการนู่นต้องการนี่ก็เป็นสภาวะ อะไรที่เป็นสภาวะเนี่ย กริยาที่เป็นสภาวะ อาจจะเป็นความต้องการความรู้สึกด้านจิตใจเนี่ย เขาเรียกว่า stative verb นะครับ ตัว stative verb เนี่ยเราจะมาแต่งเป็นโครงสร้าง present continuous ไม่ได้ จะแต่งอย่างนี้ไม่ได้ แต่งอย่างนี้ไม่ได้ แต่งอย่างนี้ไม่ได้นะครับ อันเนี้ยโครงสร้างที่เราเห็นเนี่ยเป็นโครงสร้าง present continuous มีประธาน มี verb to be แล้วก็มีกริยาเติม ing อย่างนี้ไม่ได้ครับ นั้น กริยาที่เป็น stative stative verb stative verb ก็คือกริยาที่แสดงถึงสภาวะ กริยาที่แสดงถึง ภาวะด้านจิตใจความรู้สึก พวกนี้ เป็น stative verb เนี่ย ห้ามแต่งเป็นโครงสร้าง present continuous เด็ดขาดครับ เราจะต้องแต่งเป็น present simple ถึงจะถูกครับ นี้ผิดครับ อันนี้ผิดนะครับ อันนี้ก็ผิดนะครับ อันนี้ก็ผิดครับ ที่ถูกต้องควรจะแต่งเป็นยังไงครับ ที่ถูกต้องเราก็ควรจะแต่งเป็นอย่างนี้ครับ ต้องใช้คำว่า I understand English ถูกต้องครับ We like this show ถูกต้องครับ They have a car ถูกต้องครับ Are ขออภัยครับ Do you need help? Do you need help? คุณต้องการความช่วยเหลือไหมครับ ต้องแต่งอย่างนี้ถึงจะถูกต้องนะครับ นั้นสี่ประโยคนี้ผิดทั้งหมดเลย เพราะว่า เอา stative verb นี้มาแต่ง ใน present continuous tense โครงสร้าง present continuous tense ไม่ได้ครับ ย้ำอีกครั้งหนึ่งนะครับ เราต้องแต่งเป็นว่า I understand English. We like this show. They have a car. Do you need help? ครับ อย่างนี้ถูกต้องครับ นั้นระวังด้วยครับ อย่านำ stative verb นี้มาสร้าง ด้วยโครงสร้างที่เป็น present continuous tense นะครับ ถ้าเอามาสร้างอย่างนี้ผิดทันทีครับ อ่ะมาดูอีกทีหนึ่งครับ โครงสร้าง present continuous หนึ่ง subject ประธาน I verb to be am กริยาเติม ing working I am working นี่คือโครงสร้างของ present continuous tense ครับพูดถึงสิ่งที่กำลังเกิดขึ้น เวลาเราแปลเราก็จะแปลว่า ฉันกำลังทำงานนะครับ verb to be นี้จะใช้ตัวไหน จะใช้ is ใช้ am ใช้ are ก็ดูที่ประธานกับประธานเป็นอะไรใช้ตัวนั้น ประธานเป็น I ตัวนี้ต้องใช้ am ถ้าประธานเป็น you ตัวนี้ก็จะเป็น are ครับนั้นจะใช้ is am หรือ are ก็ดูที่ประธานครับเอาเอาดูให้เต็มๆเลยนะครับ positive negative question positive คือประโยคบอกเล่า negative ประโยคปฏิเสธ question ประโยคคำถาม ประโยคคำถามสังเกตง่ายๆ ก็คือเขาจะเอากริยาไปไว้ข้างหน้าครับกริยาไปไว้ข้างหน้ากริยาไปไว้ข้างหน้า ท้ายประโยคก็จะมี question mark เครื่องหมายคำถาม เครื่องหมายคำถาม เครื่องหมายคำถามทั้งหมดนะครับ นี่คือ question sentence ประโยคคำถาม โครงสร้างเป็นแบบนี้นะครับ ถ้าประโยคปฏิเสธ negative เนี่ย ประโยคปฏิเสธก็จะมี not อยู่ข้างในประโยคนั้นนะครับ positive ประโยคบอกเล่า ประโยคบอกเล่าก็จะมีประธาน มีกริยา มีประธานมีกริยาเป็นโครงสร้างของประโยคบอกเล่า ประโยคบอกเล่าก็คือประโยคที่ไม่มี not ประโยคที่ไม่มีเครื่องหมายคำถามแบบนี้นะครับ เราเรียกประโยคแบบนี้ว่าประโยคบอกเล่า I am you are we are they are he is she is it is ครับ เราใช้ให้มันถูกด้วยครับ จะใช้ is ใช้ am ใช้ are ก็ต้องดูที่ประธาน อันนี้เป็นพื้นฐานง่ายๆนะครับ หลังจากนั้นก็ใส่ not เข้ามา not เนี่ยถ้าเป็นประโยคปฏิเสธ เราก็ใช้วางไว้ข้างหลัง verb to be นะครับ อันนี้โครงสร้าง positive negative question นะครับ อ่ะ มาดูอีกทีครับ ดูให้เต็มๆเลยนะครับ positive ประโยคบอกเล่า I am working you are working we are working they are working he is working she is working it is working อันนี้เป็น positive ประโยคบอกเล่าก็จะเป็นแบบนี้นะครับ I am working ฉันกำลังทำงานครับ negative ก็เติม not เข้ามา not นี่แล้วก็จะวางไว้ข้างหลัง verb to be นะครับเอาประโยคนำแสดงให้ดูแค่ประโยคเดียวนะครับ I am not working ฉัน ไม่ได้กำลังทำงานนะครับ ไม่ได้กำลังทำงาน มาดูประโยคคำถาม question ก็แน่นอนครับ ประโยคคำถามนี้เราก็เอากริยาไปวางไว้ข้างหน้า แล้วก็ใส่ question mark เครื่องหมายคำถาม เครื่องหมายคำถามไว้ข้างหลังนะครับ ครับ are ขออภัยครับ Am I working? Are you working? Are we working? Are they working? Is he working? Is she working? It is working. ครับ อันนี้คือโครงสร้างที่เป็นบอกเล่า โครงสร้างที่เป็นปฏิเสธ และโครงสร้างที่เป็นคำถามนะครับ อันนี้ง่าย ๆนะครับ เราก็แต่เราต้องเข้าใจครับ อ้าวมาดูอีกทีหนึ่งครับ เวลาเขียนเนี่ยมันก็มีทั้งเขียนได้ เขียนแบบเต็มๆ และก็เขียนแบบย่อๆนะครับ เขียนแบบเต็มก็ได้ I am อย่างนี้ก็ได้นะครับ am learning เวลาเราเขียนเนี่ยเราเขียนแบบทั้งแบบยาว แบบย่อ กับแบบย่อเราเรียก contraction นะครับ I am learning ฉันกำลังเรียน am learning ฉันกำลังเรียนนะครับ You are learning หรือ you are learning คุณกำลังเรียน We are learning We are learning พวกเรากำลังเรียน They are learning. They're learning พวกเขากำลังเรียน He is learning. He's learning เขากำลังเรียน She is learning. She's learning หล่อนกำลังเรียน It is learning. It's learning มันกำลังเรียน อันนี้โครงสร้างของการแต่งประโยคนี้ก็อย่างที่บอกแล้วว่ามันมีทั้งเขียนแบบเต็มๆ ยาวๆ อย่างนี้ แล้วก็เขียนแบบย่อนะครับ เขียนให้ถูกต้องครับดูให้ดีครับ เวลาเอาตัวนี้กับตัวนี้มาต่อกัน เขาจะลบตัว A ออกแล้วก็ใส่ apostrophe นะครับ drop A put apostrophe You are ก็ drop A ออกครับ เอา A ออกแล้วก็ใส่ apostrophe We are ก็เหมือนกัน ลบ A ออกใส่ apostrophe ครับ They are ก็ลบ A ออกแล้วก็ใส่ apostrophe.